สวัสดีครับทุกคน คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับ สายชาร์จที่มันเป็นงอ 90 องศา แล้วก็สายที่มันเป็น fast charge นะครับ ทีนี้ผมก็พูดถึงเรื่องหัวชาร์จที่บอกว่าหัวชาร์จ fast charge เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับอุปกรณ์ทุกชนิด ทำไมถึงไม่เหมาะ เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดเนี่ยมันต้องการกระแสในการชาร์จ หรือว่าแรงดันในการชาร์จเนี่ยแตกต่างกัน อย่างเช่น พวกหูฟังบางตัวเป็น micro USB ทุกคนคงรู้จักหัว micro USB นะครับ ก็คือเป็นสายชาร์จของตระกูล Samsung รุ่นเก่า หัวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะมีเขี้ยว เพื่อล็อกนะครับ หัวลักษณะเนี้ยแรงดันในการชาร์จ 5 โวลต์ กระแสที่ต้องการจริงๆ มันอยู่สูงสุดประมาณ 2 แอมป์ 3 แอมป์นี่มันก็จะเกิน บางคนที่มีโทรศัพท์รุ่นเก่า แต่มีหัวชาร์จของโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ก็เอา สายเนี่ย ไปเสียบชาร์จ ปรากฏว่าแป๊บเดียวแบตมันก็บวม เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นเก่ามันไม่สามารถรองรับแรงดันที่มันมากๆได้ หรือว่ากระแสสูงๆได้ มันจำเป็นต้องควบคุมไว้แค่ประมาณ 2 แอมป์ แล้วพวก อุปกรณ์ พวกหูฟัง หรือว่าไมโครโฟนเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยถึงแม้ว่า ไมโครโฟนตัวนี้จะเป็น USB Type C แต่มันไม่ได้ต้องการโวลต์หรือว่ากระแสที่มันสูง หัวชาร์จที่มันต้องการจริงๆก็คือ 5 โวลต์ 2 แอมป์มันก็เพียงพอแล้ว เราสามารถเปรียบเทียบกันได้เลยระหว่าง สาย Micro USB ตัวนี้กับ USB-C โทรศัพท์ 2 รุ่น เสียบที่ช่อง 2 แอมป์เหมือนกัน แต่ว่า โทรศัพท์ที่รองรับ USB Type C เนี่ย จะชาร์จเข้าได้เร็วกว่า เพราะว่าขั้วไฟของ USB Type C มันจะมี 2 ฝั่ง แล้วก็ระบบอ่ะเขารองรับในการชาร์จได้ดีกว่า USB Type C บางเครื่อง ตอนนี้รองรับถึง 120 วัตต์ 140 กว่าวัตต์ แต่เราจำเป็นต้องใช้หัวชาร์จที่มันเป็น fast charge หรือว่าสายที่มันรองรับ fast charge ทั้งหมดไหม คือมันไม่จำเป็น ยิ่งเราใช้หัว fast charge บ่อยๆ มันจะทำให้แบตเตอรี่ของโทรศัพท์ มันเสื่อมเร็วขึ้น เราสามารถใช้หัวชาร์จ 2 แอมป์ในการชาร์จได้ เหมือนเดิม นะครับ แล้วมันก็จะยืดอายุการใช้งานด้วย ของผมเนี่ย จากประสบการณ์ในการใช้งาน เพราะว่าผมเป็นไรเดอร์ ผมเคยมีตัว power bank ที่มันเป็น fast charge ซึ่งเวลาใช้ตัว fast charge เนี่ย บ่อยๆ แบตเตอรี่ มันเกิดความร้อนสูงแป๊บเดียว แบตเตอรี่โทรศัพท์บวม และยิ่ง อุณหภูมิสูงๆเนี่ย แป๊บเดียวโทรศัพท์ที่ซื้อมาใหม่ แบตบวมเลยนี่นะครับ ก็คือ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้หัวชาร์จ fast charge ทั้งหมด เพราะตอนนี้หลายช่องทางเห็นโฆษณาแต่หัว fast charge ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรมี มันควรมีแต่ว่าเราไม่ควรใช้ตลอด เวลาเรานอนเราไม่จำเป็นต้องชาร์จด่วน เราใช้หัวชาร์จ2แอมป์เราก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ให้เต็มได้ หัวชาร์จที่เป็น fast charge เราไว้ใช้ในยามที่จำเป็น อย่างเช่น โทรศัพท์เหลือสัก 50% เราต้องการให้มันถึง 100% เพื่อจะ เอาไปใช้ในพื้นที่ที่เราไม่สามารถ ที่จะ ชาร์จ หรือว่าเราไม่แน่ใจว่า สถานที่ที่เราไปเนี่ยมันจะมี ที่ให้เราชาร์จหรือเปล่า อย่างนี้นะครับ แล้ว เมื่อเวลาที่เรามาถึงบ้าน หรือว่าเวลาเราอยู่ที่พัก แบตเตอรี่ยิ่งน้อย ผมยิ่งแนะนำให้ใช้หัวชาร์จที่เป็น 2 แอมป์ เพราะมันจะทำให้ความร้อนในการชาร์จเนี่ยมันน้อยลง แล้วแบตเตอรี่ของโทรศัพท์เนี่ยก็จะใช้งานได้นานขึ้น อย่างหัวชาร์จของผมอันนี้ มันจะมีอยู่1ช่องที่เป็น Quick Charge มันจะเป็น QC3 ตัวนี้จะเป็น 15 วัตต์ มันเป็น 5 โวลต์ 3 แอมป์ นะครับ ช่องนี้ แล้วก็อีก2ช่องมันจะเป็น 2.1 แอมป์ อย่างเนี้ย นี่ก็เพียงพอคนที่มีหูฟัง หรือว่าใช้หูฟังไร้สาย หรืออุปกรณ์พวกไฟฉาย จำเอาไว้ว่าอย่าใช้หัว Quick Charge สำหรับหัวชาร์จอันนี้นะครับ ก็เป็น 2 แอมป์ 2 ช่องนะครับ ผมเอาไว้สำหรับชาร์จพวกไฟฉาย หรือว่าอุปกรณ์ไมค์อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้ารุ่นเก่าๆนะครับ ที่มันใช้เป็นไมโคร USB นะครับ ผมก็จะใช้ หัวชาร์จอันนี้ สำหรับใครที่ต้องการหัวชาร์จ แบบ 2 แอมป์นะครับ ผมก็ จะทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้ มีอยู่ทั้ง2แบบก็ไปเลือกเอานะครับ ว่าเราต้องการแบบไหน เราควรมีหัวชาร์จแบบนี้ติดบ้านไว้นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ของเรานะครับ มันจะได้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ